สวัสดียามสายครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ววันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาครับ ปี หกสาม ดูบรรยากาศยามเช้าครับ ไม่เช้าแล้วครับ สายแล้ว แปดโมงกว่า ไปส่งเจ้าตัวป่วนไปโรงเรียนแล้วครับ บรรยากาศชายฝั่ง เดี๋ยวไปยกลอบกันครับ ยกลอบปลาเก๋าปล่อยไว้หลายวันแล้ว ไม่ได้ยกเลย โอเคครับ เดี๋ยวไปยกลอบกัน ก่อนไปยกลอบครับ เดี๋ยวเตรียมเหยื่อกันก่อน นี่ครับเหยื่อลูกปลา เล็กๆครับ เสร็จแล้วห่อ มัดครับ โอเคได้แล้วครับเดี๋ยวไปยกลอบกัน ถึงรอบแล้วครับ วันนี้มัวมัวหน่อยนะครับ ไม่มีแดด ฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นปลารอบกันครับวันนี้ ลุ้นกันครับวันนี้ปลาจะเข้ารอบไหม เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เตียงเกาะเต็มรอบอีกแล้ว มีแน่ๆครับปลาเก๋าเห็นแล้วหนึ่งตัว ลุ้นพร้อมกันเลยครับ มีอยู่ครับ อันนี้มีปลาดุกด้วย มาเอาปลาออกจากรอบกันครับ นี่ครับวันนี้มีปลาดุกทะเลด้วยหนึ่งตัวนี่ครับ ปลาเก๋าครับตัวที่หนึ่ง ตรงนี้มีปลาเก๋าสามตัวครับ ปลาเก๋าครับตัวที่สอง ปลาเก๋าครับตัวที่สาม หมดแล้วครับ นี่ครับมาเอาเหยื่อใส่ลอกกัน โอเคครับใส่ไปแล้ว มาลุ้นรอบลูกที่สองกันต่อเลยครับ ดูกันว่าลูกนี้จะมีปลาเข้าไหม เดี๋ยววันนี้เอารอบขึ้นลูกนะครับลูกสี่เหลี่ยม เดี๋ยวไปลุ้นปลารอบลูกนี้พร้อมกันเลยครับ ลุ้นกันว่าจะมีปลาเข้าไหม ลูกนี้ แน่ๆครับกับคุณ มีดำๆน่าจะเป็นปลาเก๋า ปลาต้อยนกเขาด้วยครับ มีตัวเข้าอยู่ครับ มีปลาเก๋าสามตัวสร้อยนกเขาหนึ่งตัว เอาปลาออกจากลอบกันครับ นี่ครับมีสร้อยนกเขาครับหนึ่งตัวไซส์สวยเลย ปลาเก๋าครับตัวที่หนึ่ง ปลาเก๋าครับตัวที่สอง ปลาเก๋าครับตัวที่สาม หมดแล้วครับ มาลุ้นรอบลูกที่สามกันต่อเลยครับ ดูกันว่าลูกนี้จะมีปลาเข้าอีกไหม ลุ้นพร้อมกันเลยครับ มีแน่ๆครับเห็นแล้วหนึ่งตัว มีปลาเก๋าหนึ่งตัวครับลูกนี้ เอาปลาจากรอบกันครับ นี่ครับมีปลาเก๋าหนึ่งตัว มาลุ้นรอบลูกสุดท้ายกันครับลูกสี่เหลี่ยมเดี๋ยวจะเอาขึ้นด้วยลูกนี้ เอาขึ้นไปตากไปต้อมครับ ดีครับมาลุ้นกันว่าลูกนี้จะมีปลาเข้าไหม เสียงเกาะเยอะครับลูกนี้หนักมาก หอยเกาะเต็มเลย ลุ้นกันครับจะมีปลาเข้าไหม น่าจะมีอยู่ครับ มีแต่ปลาเล็กๆครับ กับอังเกยหนึ่งตัว นี่ครับเพียงเกยหนึ่งตัวครับลูกนี้แล้วก็ปลาสลิดอีกสักประมาณสิบตัวได้ ยกลอบเสร็จแล้วครับถึงฝั่งแล้ว น้ำแห้งเลยครับ นี่ครับชายฝั่ง เอาลอบขึ้นมาหนึ่งลูกครับเดี๋ยวไปตากแดด มาดูปลาลอบวันนี้กันครับ ได้ปลาเก๋าทั้งหมดเจ็ดตัวครับวันนี้ มีปลาดุกหนึ่งตัว นี่ครับ อังเกยหนึ่งตัวแล้วก็ปลาสร้อยนกเขาหนึ่งตัวครับ ยังพอได้ปลาครับวันนี้ แล้วก็มีปลาสลิดเล็กๆอีกสิบกว่าตัว ปลาวันนี้ก็ยังพอมีเข้ารอบครับ คืนดีลมดีแล้วครับแต่คนยังไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวคืนนี้ว่าจะออกมาดูหมึกตกปลา เดี๋ยวดูฝนตอนเย็นอีกทีครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ